โรงเรียนบ้านโคกกลาง โรงเรียนคุณภาพ ระดับประถมศึกษา ตามนโยบาย 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 1 ขอขอบพระคุณพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ และว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่ได้จัดสรรงบประมาณให้โรงเรียนบ้านโคกกลาง ได้ขับเคลื่อนโรงเรียนคุณภาพ โรงเรียนบ้านโคกกลาง บริหารงานโดย นายนาทิชัยศรีทัศน์ ได้ขับเคลื่อนโรงเรียนคุณภาพ โดยนำนโยบาย 3D 4 รู้สู่ 3 สุข และใช้รูปแบบ OBEC Smart Model ในการบริหารงาน ผลที่เกิดขึ้นตามตัวชี้วัดทั้งหมด 5 ด้าน มีดังนี้ 1. ด้านโครงสร้างพื้นฐานและระบบสนับสนุน โรงเรียนบ้านโคกกลางมีอาคารเรียนและสนามเด็กเล่น ห้องน้ำ โรงอาหาร ห้องพยาบาล ห้องประชุม มีระบบสาธารณูปโภค ระบบอินเทอร์เน็ต ระบบการสื่อสารที่เพียงพอ พร้อมใช้งาน มีระบบสนับสนุนการเรียนการสอน และแหล่งเรียนรู้ มีห้องปฏิบัติการต่างๆ มีระบบความปลอดภัยที่เพียงพอ และได้มาตรฐาน 2. ด้านผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา ผู้บริหารเป็นผู้นำทางวิชาการและการเปลี่ยนแปลง มีวิสัยทัศน์ในการบริหารจัดการโดย OBEC Smart Model เพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษา สร้างศรัทธา ความเชื่อมั่น สร้างสิ่งแวดล้อมพร้อมบริการ และสร้างงานเพื่อสร้างคนในการขับเคลื่อนโรงเรียนคุณภาพ ด้านครู มีการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning มีความรู้ด้านเทคโนโลยีดิจิทัล ใช้สื่อและนวัตกรรมในการจัดการเรียนรู้ มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน 3. ด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนบ้านโคกกลาง มีโครงสร้างการบริหารสถานศึกษาที่ชัดเจน และใช้เครือข่ายทางการศึกษาร่วมพัฒนา มีการกำหนดนโยบายและจุดเน้นที่สอดคล้องกับการจัดการศึกษาของหน่วยงานต้นสังกัด มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่เข้มแข็ง และได้รับรางวัลเป็นสถานศึกษาที่มีระบบและกลไกการบริหารจัดการคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาเพื่อการประกันคุณภาพระดับสพฐ.ด้านที่ 4 ด้านการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านโคกกลาง มีหลักสูตรสถานศึกษา ที่สอดคล้องตามมาตรฐานและตัวชี้วัดของหลักสูตรแกนกลาง จัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และมีสื่อดิจิทัลในการจัดการเรียนการสอน และการบริหารการจัดการชั้นเรียนเชิงบวก มีการตรวจสอบประเมินผู้เรียนอย่างเป็นระบบ การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และให้ข้อมูลสะท้อนกลับ เพื่อนำไปพัฒนาและปรับปรุงการจัดการเรียนรู้ ด้านที่ 5 ด้านผู้เรียน ผู้เรียนมีผลการทดสอบระดับชาติ RT NT สูงกว่าระดับชาติ และ O-NET เพิ่มขึ้นมากกว่าร้อยละ 3 มีทักษะการอ่าน การเขียน การสื่อสาร การคิดคำนวณ คิดวิเคราะห์ การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามที่สถานศึกษากำหนด ผู้เรียนมีทักษะอาชีพและการมีรายได้ระหว่างเรียน จุดเด่นของโรงเรียน โรงเรียนบ้านโคกกลาง เป็นโรงเรียนที่ส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรมของนักเรียน เป็นผลให้มีความเป็นเลิศ ด้านวิชาการ ดนตรี กีฬา และอาชีพ จากผลการดำเนินงานที่กล่าวมา ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลมากมาย ทั้งด้านนักเรียน ครู และผู้บริหาร ซึ่งทางโรงเรียนบ้านโคกกลางจะพัฒนาและส่งเสริมให้สถานศึกษามีคุณภาพ ให้นักเรียนมีศักยภาพ เป็นบุคคลที่มีคุณภาพแก่ชุมชน สังคม และประเทศชาติต่อไป ขอบคุณค่ะ